จะเจอกับนักมวยจากฮังการีครับแพทริกซาน่า
สามสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แม่ ก็มั่นใจในร่างกายตัวเองครับ กะจะบี้จะบดชวนรุ่นพี่อย่างคมกระบี่ออกเอาออกแรงตั้งแต่ต้นอ่าล้มสองล้มแล้ว ดูเอาเองครับสำนักไหนอาจารย์ไหนนะครับ แต่ว่าร่างกายที่ โอ้โหเตะฝังแข้งครับลูกนี้คมกระบี่เอาแล้วครับ รอบจัดชั่วโมงบินสูงอยู่แล้วนะครับ โอ้โหตัดลำตั้วเล่นยุ้งข้าวกันเลยครับโอ้โหเหินซะที่ไหนครับดูครับ
โอ ย
มาเป็นช็อตมาเป็นชุดเลยครับ
โอ้โห มาตัดลำตัวของแพทริกซาน่าครับ
โอ้ย ทีมหน้ามาเป็นแม่มาเป็นเวอร์ชั่นเลยครับ
โอ้โหตบฮุกซ้ายครับลำตัว ก็ทำให้คมกระบี่
แล้ว เสือจะเป็นแมวได้ยังไงอ้าว อ้าวครับฟันต้นขาไป ต้องมีลายบ้างครับมนุษย์ต้องมีลายครับ โดยอ่าครับลูกทัพฟ้านี่เป็นค่ายมวยเก่าแก่ค่ายหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ในอดีตมีพระเอกมากมายเต็มค่ายโอ้ยต้องระวังครับสปีดหมัดเร็วมากครับแพทริกซาน่า คมกระบี่ก็ต่อยสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับกาดแบบหลวมๆครับไม่ยกไม่บังนะครับ นะครับต้องดักให้ก็เด็กหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดนะครับ เจอกับเสือร้ายแรกโอ้ยโดนเลยครับทางด้านของแพทริกหน้าสั่นไปเหมือนกันครับแม่ประเภทรัวๆครับเอาครับดักให้ดีครับงัดให้แม่นครับ โอ้ยโดนแข้งเข้าไปหายใจยาวเหมือนกันครับแพทริกโดน นี่ครับรอเนื้อเนื้อครับไม่เครียดนะครับคมกระบี่ ดึงไปตามเกมตามจังหวะครับรอจับ แม่รุ่นราวโอ้ยขวาดอกนี้เข้าครับ อ่าครับปักศอกเข้าไป แม่สู้ด้วยซึ่งซึ่งหน้าสู้ด้วยแรงปะทะนี่อาจจะสู้ไม่ได้ครับ ต้องสู้ด้วยมันสมองชาญฉลาดโอ้ยโดนศอกโดนเสียบไหวหรือเปล่าครับคมกระบี่ทางช่องแปด เป็นเทปบันทึกการแข่งขันสนุกสนุกครับคัดเลือกคู่มันๆให้แฟนๆได้ติดตามกันครับ
โอ้โหเดินไล่ต่อยเลยครับแพทริกซาน่าครับไม่ฟังอีราค่าอีรมเลยครับเปิดเกม ต่อยซ้ายต่อยขวาคมกระบี่ก็
อย่างว่าครับยี่สิบเอ็ดเท่านั้นครับร่างกายความหนุ่มแน่นความกระหาย คมกระบี่ก็ทำหน้าที่ได้สุดยอดนะครับนี่ครับพยายามจะวางขวาเนื้อๆนะครับ แถวมีทั้งเสือ
โอ้ย
มีพญานาคเอามากันเต็มแล้วครับ มาเต็มเหมือนอาวุธของแพทริกซาน่าแหละครับ อ้าว
ก้นเลย โอ้โห เดินหน้าดันแทงครับ
ทำท่าจะรีแลกซ์บ้างแล้วนะครับ หลานสืบทอดกันไปนะครับ นี่
โอ้โหดี
Corner Patrick Sada from Hong